สำหรับข่าวในวันนี้นะครับ ก็ขอเน้นๆไปที่ศึก Survivor Series เลยจะเกิดขึ้นในอีกไม่กี่สัปดาห์หน้าแล้ว Booking ก็เริ่มทยอยกันออกมาแล้วนะครับ และที่สำคัญมีข่าวว่าจะเปลี่ยนแผนไปไปมาๆก็เดี๋ยวไปรับชมรับฟังในคลิปนี้ได้เลย มวยปล้ำเป็นกีฬาผสมผสานการแสดงมีคิวมีบทโปรดใช้วุฒิภาวะในการรับชมด้วยครับ และสำหรับท่านใดที่พลาดหรือตกหล่นข่าวสารไปนะครับผมได้รวบรวมเรื่องราวต่างๆเอาไว้ใน playlist แล้วนะฮะสามารถกดเข้าไปรับชมย้อนหลังกันได้ทั้งศึกใหญ่และข่าวต่างๆในวงการมวยปล้ำตามลิงก์ที่ปรากฏขึ้นมาตรงมุมจอนี้เลย เรื่องแรกสุดเลยที่ผมจะพูดในวันนี้ครับก็หนีไม่พ้นศึกใหญ่ Survivor Series ที่จะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้แล้วนะฮะตามเวลาท้องถิ่นในรัฐอิลลินอยส์แน่นอนครับมีประกาศ booking กันออกมาแล้วส่วนหนึ่งนะครับและรายงานล่าสุดก็บอกชัดเจนเลยครับว่า Triple H และทีมบริหารชุดนี้นะครับไม่ได้สนใจจะนำเอาแมตช์แท็กทีม ห้าต่อห้า ประเพณีที่จัดกันมาอย่างยาวนานระหว่างศึก Raw และ smackdown ที่ต้องมาเจอกันใน Survivor Series เนี่ยทีมครีเอทีฟของ Triple H ทิ้งแผนการนี้ไปเลย แต่สิ่งที่กำลังจะจัดขึ้นครับเป็นการสร้างแมตช์วอร์เกมระหว่างนักมวยปล้ำธรรมะและอธรรมในศึก Raw โดยฝั่งหนึ่งครับมีเซธ ฟรีกิ้งโรลลินนะครับเจ้าของแชมป์ World Heavyweight ร่วมทีมกับโคดี้โรสเจอุโซและเซมิเซนครับเจอกับทีม Judgment Day ก็คือฟินบาเลอร์ เดเมียนพีส ดอมินิก มิสเตอริโอ และเจดีแม็กโดนักอาจจะมีประกาศสมาชิกเพิ่มกันมาภายหลัง แต่ณเวลานี้เนี่ยก็เป็น สี่ต่อ สี่ เจอกันในกติกา War Game นะครับนี่คือแมตช์ที่ booking ออกมาแล้วนอกจากนี้ครับมีการชิงแชมป์หญิงระหว่างเรียริปลีย์เจอกับโซอี้สตาร์กอีกคู่หนึ่งครับเป็นการชิงแชมป์อินเตอร์นะครับกุนเทอร์เจ้าของแชมป์เจอกับเดมิสสามแมตช์ครับประกาศออกมาเท่านี้นะฮะ จากที่เล่าไปเมื่อสักครู่นี้เราจะเห็นว่าเซธ ฟรีกิ้งโรลลินเจ้าของแชมป์ World Heavyweight เนี่ยไปปล้ำอยู่ในกติกา War Game เพราะฉะนั้นจะไม่มีการชิงแชมป์เส้นนี้เกิดขึ้นนะครับ และเช่นเดียวกันตามแผนของ WWE ที่มีรายงานจากจานเดฟแห่ง Wrestling Observer เนี่ยก็บอกว่านอกจากแชมป์ World Heavyweight แล้วแชมป์ WWE อีกเส้นหนึ่งคือ Undisputed Universal ก็จะไม่มีแมตช์ขึ้นปล้ำด้วย ซึ่งเป็นแชมป์ของโรมันเรนนะฮะและเป็นไปได้อย่างยิ่งเลยครับว่าหัวหน้าเผ่าจะไม่ปรากฏตัวในศึกนี้ด้วย ซึ่งก็ตรงกับรายงานเมื่อหลายเดือนก่อนนะที่ได้มีการประโคมข่าวกันว่าโรมันเรนเนี่ยจะปล้ำแค่ใน Crown Jewel ที่ซาอุดิอาระเบียเท่านั้น และเขาก็เอาชนะ แอล เอ Knight ป้องกันแชมป์ไว้ได้สำเร็จ หลังจากนั้นครับจะไปปรากฏตัวอีกทีปีหน้าเลยในศึก Royal Rumble ซึ่งในแง่ของการตลาดถึงขณะนี้ Survivor Series ถือว่าประสบความสำเร็จในการขายตั๋วเป็นอย่างมากนะครับมีการจำหน่ายออกไปได้อย่างรวดเร็วครับและเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนก็มีรายงานตัวเลขจาก WrestleTix นะครับระบุว่าขายไปได้กว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ใบแล้ว ช่วงปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นแน่นอนครับสิ่งที่เป็นไฮไลท์ของศึกใหญ่ศึกนี้นะครับก็คือ War Game ตามที่ Triple H ตั้งใจเอาไว้แล้วก็พยายามทำให้ออกมาสนุกสุดมันที่สุด ยังมีข่าวจาก War Game อีกมากมายนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยขอย้อนไปถึงศึก smackdown ใน อี พี ล่าสุดย้อนไปสักหน่อยนึงครับ เพราะว่ามีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในดิวิชั่นหญิงนะครับ ในแมตช์แท็กทีม สามต่อ สาม ครับ ทีมหนึ่งคือ Damage Control ประกอบด้วย Iyo Sky Bayley และสมาชิกใหม่ล่าสุดครับ Kairi Sane เจอกับอีกฝั่งนึงครับ Bianca Belair Charlotte Flair และอาสึกะ สามต่อ สาม นะครับ แต่แมตช์นี้เกิดการหักหลังกันเกิดขึ้นครับ เมื่ออาสึกะเนี่ยไปเข้ากับฝั่งนักมวยปล้ำญี่ปุ่นอีก สอง สาวนะที่อยู่ใน Damage Control แล้วเธอก็หักหลังเบียงก้าเบแลที่กำลังจะคลานเข้ามา tag อาสึกะก็หลบครับ แล้วก็พ่น Green Mist ใส่ นั่นทำให้เกิดการชุลมุนกันขึ้นและผลสุดท้ายแมตช์ออกมาไม่มีผลตัดสินนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนี่คือการรวมทีมของอาสึกะเข้าร่วมกับ Damage Control ไปแล้ว แล้วมันอาจจะไปต่อถึงแมตช์ War Game ฝั่งหญิงด้วยนะครับ เพราะตอนนี้ Damage Control ก็มี สี่ คนครบแล้ว ไม่นับรวม Dakota Kai ซึ่งตอนนี้ยังไม่สมบูรณ์ดีนะ ส่วนฝั่งธรรมะเนี่ยที่แน่ๆก็มี Charlotte Flair Bianca Belair และ Shotzi ครับ พี ดับเบิลยู Insider รายงานเพิ่มเติมมาว่าสมาชิกคนที่ สี่ น่าจะเป็น Becky Lynch เนื่องจากมีการเปลี่ยนขั้วกันเยอะแยะมากมายครับ ตั้งแต่ในศึก Crown Jewel ที่ซาอุดิอาระเบียแล้วนะครับ มีการ return ของไคริเซน และล่าสุดก็อาเจ้ข้ามมาอยู่กับ Damage Control ซะอีก เพราะฉะนั้นเนี่ย Becky Lynch ที่หายหน้าหายตาไปนานครับ ครั้งล่าสุดของเธอคือในรายการ เอ็น เอ็กซ์ ที Halloween Havoc คืนที่หนึ่งนะครับเมื่อเดือนที่แล้ว และเธอก็เสียแชมป์ เอ็น เอ็กซ์ ที ไปแล้วด้วย ถึงแม้ว่า The Man ยังไม่ได้มีแมตช์อย่างเป็นทางการนับตั้งแต่ตอนนั้นเลย แต่เธอก็มีปรากฏตัวอยู่บ้างในศึก Raw ซึ่งในศึก Survivor Series เนี่ยมันสามารถข้ามค่ายได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสมาชิกจะเป็น Becky Lynch ก็คงไม่แปลกถ้าเป็นไปตามรายงานของ พี ดับเบิลยู Insider และเธอเองก็ถือว่าเป็นนักมวยปล้ำแนวหน้าของดิวิชั่นหญิงระดับท็อปอยู่แล้วครับ มาร่วมในทีมนี้เนี่ยก็จะทำให้คนดูสนใจมากขึ้น เพราะว่า War Game ฝ่ายหญิงก็เป็นสปอตไลท์เช่นเดียวกัน และข่าวนี้ครับยังคงต้องติดตามกันต่อไปสำหรับแรนดี้ออตันนะครับยังบาดเจ็บอยู่ครับตอนนี้ก็หายหน้าหายตาไปเป็นเวลา สิบเจ็ดถึงสิบแปด เดือนด้วยกันแล้วนะฮะสำหรับอาการบาดเจ็บนี่ถือว่านานมากครับและยังไม่มีวี่แววว่าแรนดี้ออตันจะคืนสังเวียนได้เลย แต่ข่าวก็มีออกมาเรื่อยๆครับโดยเฉพาะข่าวล่าสุดที่บอกว่าแรนดี้ออตันใกล้จะคืนสังเวียนในเร็วๆนี้แล้ว โดยพยายามจะให้ทันในศึก Survivor Series ที่จะถึงภายในอีกไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้านี้มีคนพบเห็นแรนดี้ออตันอยู่ที่ Performance Center ของ WWE ครับ แต่ยังไม่ได้มีการยืนยันแน่ชัดว่าแรนดี้ออตันมาซ้อมหรือมีเหตุผลอื่นๆหรือไม่ แต่ที่ Wrestling Observer รายงานออกมาค่อนข้างน่ากลัวเลยครับ เพราะว่าแรนดี้ออตันเนี่ยขัดต่อคำแนะนำของทีมแพทย์นะ เพราะว่าทีมแพทย์เนี่ยมองว่าแรนดี้ออตันควรจะ retire หรือเลิกปล้ำไปเลย เพราะว่าการบาดเจ็บแบบนี้เนี่ยมันหนักมากๆแล้ว และถ้าเกิดยังฝืนขึ้นสังเวียนต่อไป ก็อาจจะเกิดเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ อย่างไรก็ตามครับแรนดี้ออตันเองยังยืนยันว่าเขาจะขึ้นปล้ำต่อไปอีกสักประมาณ สิบ ปีนะฮะจนอายุ ห้าสิบ ได้และทางสมาคมก็อาจจะมีแผนเตรียมไว้ให้แรนดี้ออตันเนี่ยกลับมาในช่วง Survivor Series ถ้าหากเป็นไปได้จริงๆ รายงานดังกล่าวครับย้ำก่อนหน้านี้แล้วว่าการมาของแรนดี้ออตันเนี่ยอยู่ระหว่างดำเนินการให้ทันเวลา เพราะเขาคนนี้ถือว่ามีความคุ้นเคยกับ Survivor Series เป็นอย่างดีมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ ไม่ว่าจะขึ้นปล้ำในแมตช์ประเพณี หรือว่าในแมตช์ป้องกันแชมป์ ต่างๆ ทีนี้ครับเราจะเห็นว่าใน War Game เนี่ยได้มีการประกาศมาฝั่งละ สี่ คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะบอกว่าครบมันก็ครบได้เพราะว่า War Game เก่าๆ โดยเฉพาะใน เอ็น เอ็กซ์ ที เนี่ยก็จะมีนักมวยปล้ำฝั่งละ สี่ คนเท่านั้น แต่ถ้าย้อนไปใน Survivor Series War Game ปีที่แล้วที่จัดกันในค่ายหลักเนี่ยนักมวยปล้ำจะมีฝั่งละ ห้า คนนะ เพราะฉะนั้นมันก็เท่ากับว่าถึงจะประกาศมา สี่ คนในตอนนี้แต่อาจมีเพิ่มขึ้นไปอีก หนึ่ง คนในภายหลังได้และรายชื่อนั้นอาจจะมีแรนดี้ออตันที่เกี่ยวข้องด้วยนี่คือรายงานจากจานเดฟแห่ง Wrestling Observer ครับที่มองถึงว่าถ้าหากแรนดี้ออตันหายกลับมาทันจริงๆ อาจจะมีการเพิ่มเข้าไปในทีมฝ่ายธรรมะก็เป็นไปได้ ไหนๆจะพูดถึงกรณีที่มีทีมละ ห้า คนแล้วนะครับ ก็ต้องย้อนเท้าความไปถึงข่าวจาก Fightful Select ด้วยครับ ที่ระบุว่าแผนเดิมของ WWE อยากให้แรนดี้ออตันกลับมาร่วมทีมกับเซธโรลิน โคดี้โรส เจอุโซ และเควินโอเว่นนี่เป็นแผนตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์แล้วนะครับ และทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ WWE มีการวางแผนแบบนี้เนื่องมาจากว่าต้องการให้แฟนๆเนี่ยหลีกเลี่ยงจากการคาดเดาว่าจะเป็น ซี เอ็ม Punk กลับมาปรากฏตัวใน WWE ที่ศึก Survivor Series นี้เพราะว่าไปจัดที่ชิคาโกซึ่งเป็นเมืองเกิดของ ซี เอ็ม Punk เพราะฉะนั้นเนี่ยแฟนๆคิดเชื่อมโยงไปแน่นอนครับ แต่ดูเหมือนว่าทาง ซี เอ็ม Punk เนี่ยโอกาสจะมาร่วมงานกับ WWE น้อยลงเต็มทีแล้ว คือเป็นข่าวมาจากทั้งสองฝ่ายนะฮะไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายเดียวย้ำกันอีกทีครับ War Game ฝั่งชายนะครับ booking ที่ชัดเจนตอนนี้มีโคดี้โรสเซธโรลินเจอูโซและเซมิเซนครับเจอกับทีม Judgment Day ก็คือเดเมียนพีสฟินบาเลอร์ดอมินิกมิสเตริโอและเจดีแม็กโดนะถ้าหากแรนดี้ออตันมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งให้เป็น ห้า คนเนี่ยแล้วฝั่ง Judgment Day จะเพิ่มใครเข้ามาตามแผนมีรายงานออกมาครับบอกว่าคนคนนั้นน่าจะเป็นดรูแม็กอินไทร์นะครับที่ปัจจุบันรับบทเป็นฝ่ายอาธรรมแล้วก็เพิ่งจะผิดหวังมาจากการชิงแชมป์จากเซธโรลินในศึกคราจิลด้วย ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวเกี่ยวกับ Survivor Series และแผนต่างๆที่ออกมาเป็นข่าวนะฮะก่อนที่จะถึงศึกนี้ในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนตามเวลาท้องถิ่น บ้านเราก็รอรับชมในเช้าวันถัดมานะครับทาง WWE Network สำหรับวันนี้ไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ